ครับเมื่อกี้นะครับก็ได้เห็น มิติใหม่นะครับปาล์ม แต่วันนี้ปาล์มผมเอาออกไปแล้วนะครับก็มาปลูกพืช มีสละมีมะละกอมีกล้วยมีหมากก็มีไม้จำปาแล้วก็ แปลงนี้นะครับก็เนื้อที่เดียวกันแต่ว่าผมจะแบ่งเป็นโซนแปลงนี้ก็เมื่อก่อน มันจะเป็นยางที่นาแล้วก็มาเป็นยางนะครับวันนี้ผมก็ปลูกสละนะครับสละแปลงนี้ก็อายุ15ปี นะครับ อายุ15ปี สละตรงนี้ ไอ้สายพันธุ์เก่าตรงนี้ผลผลิตมันไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่า ไปเทียบกับยางนะครับตรงนี้ต่อไร่ก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 บาท แต่ยางก็อยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญตรงนี้ เราปลูกสละเนี่ยปลูกต้นเดียวแต่มันจะได้ถึง3กอกอเดียวได้ประมาณ3ต้น นะครับแล้วก็อายุมัน ประมาณ 5-60 ปีมันก็ยังให้ผลผลิตอยู่ นะครับนี่คือสละไอสายพันธุ์ เก่าๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูสายพันธุ์ใหม่ที่อายุ2 ปีครึ่งนะครับว่าความต่างแล้วก็ได้เห็นว่านี่สวนปาล์มนะ ปลูกหลากหลายแต่เดี๋ยวจะไปดูเนื้อที่แค่ประมาณ3 ไร่ 3 ไร่ตรงนี้นะครับมันจะได้เห็นว่า พืชแต่ละตัวตอนนี้มันจะเต็มเกือบเต็มรูปแบบ นะครับว่า สละก็เริ่ม ให้ผลผลิตนะครับจะได้เห็นภาพว่า สละสุมาลีที่บอกเมื่อกี้ต่อต้นต่อปีมันจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะได้ไปดู ที่แปลงใหม่ นะครับครับ